อัปเกรดเตาเป็น4เลยไหม
ไม้ไผ่มันทำแค่อันเดียวนะเว้ยมันไม่ต้องทำสองอันเพราะว่าถ้าเป็นของเฮีย
แล้วทำไมมันคูณ2วะ
อาจจะคูณเงินมั้ง
ไม่คูณ2คือไม่มา2อัน หรือเปล่า
ไม่แต่เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟอันเดียวนะไม่ได้เสิร์ฟสองอัน
จอเกตอะไรอ่ะ
เตา
เตาเหรอโอ้เตาเป็น4แล้ว
วันนี้เราจะขายอะไรมั่งคุยกันก่อน
ตอนนี้
มีเชฟแบบ
มีปลากับอะไรเนี่ย
เลือกเลย
เขียวๆคืออะไรอ่ะ
ปลา ปลากับ ปลากับหนอนลดราคา
เกตอะไรอ่ะ
สแน็ค
ขนมราคาขึ้นว่ะ <coughs> ใช่ปะ
เตามันดูดีขึ้นนะ
แต่เราขายเมนูพวกเกี่ยวกับกิ้งก่าไม่ได้อะไม่รู้มันต้องอัพอะไร
มันต้องรอเผากิ้งคนกินกิ้งก่าวะ
เนี่ยมันต่อไปเห็นไหม
ลูกค้า 70% คือกิ้งก่า
70% เป็นพวกมนุษย์กิ้งก่าแต่ไม่รู้มันต้องซื้อเตาอะไรถึงจะปิ้งปลาได้อะอืม
ขาย ถั่วขาย
แก้วมังกรกับไอ้นี่น่าจะใช้อยู่เนื้อใช้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ฝั่งเนี้ยเอาเป็นวัตถุดิบของน้ำปั่นอะแล้วสั่งหนอนปลา
premium snack คืออะไรวะเนี่ยมันอยู่ตรงที่คนนั่งกินข้าวอ่ะ
นี่ไงครับเปลี่ยน
อ๋อสั่งได้ให้ลูกค้าตักเอง
ให้ลูกค้าตักเองเราตักเองไอ้เหี้ยเราต้องเอาไปเสิร์ฟ
<laughs>
กูก็งานพวกกู
อ๋อเอาไปนี่ว่าแบบเสิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรอะออเดิร์ฟ
ไอ้เหี้ย
อ่า
ของว่างอ่ะน็อตที่เรามีงานเพิ่มแล้วอ่ะ
เออมันเอาไว้เติมหลอดใช่ไหม
<laughs> น่าจะไปเติมหลอด
โอเค ไอ้เปิดใบสมัครรับเด็กเสิร์ฟเพิ่ม
<laughs>
<laughs> ไอเนื้อนี่เรายังทำไม่ได้ปะไอ
ขอดูก่อน
burn jumbo meat อะน่าจะใช้ไฟแรงนะ burn อะ
ไม่น่าเกี่ยวกับไฟ
ใช่เหรอ
มันแค่กูไปอ่านมาแล้วมันแค่แบบเพิ่มระยะเวลาความนานเฉย
ต้องมันน่าจะเป็นเมนูที่ยังล็อกอยู่เราต้องลองทำมันถึงจะปลดล็อกให้เรา
อืม
เปิดร้านเลย
โอเค
ร้านเลยเปิดร้านเลยเปิดร้าน
เปิดร้านเลยฮะ
วัตถุดิบมี
ตื่นตื่นตึ๊ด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 
อุ้ยลุกไอเหี้ยกิ้งก่าวิ่งเร็วมาก
รอสั่งของให้กูด้วยนะ
ถ้าตัวแม่งน่ารักอย่างวะ
<laughs> นี่มันไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันใส่หน้ากากด้วยนะ
เฮ้ยเตรียมปลาเลยเฮียแม่งสั่งแน่
เหมือนไอโปเกมอนนั่นเลยกะละกะละ
เดี๋ยวไปหยิบปลาละ
เออ
<laughs> ไม้ไผ่ไอชิบหาย
เอ้า
แล้วทำไงอะ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ลบเหรอ
แฮมพู
ลบไปแล้วไงสั่งดิ
สั่งแล้วกำลังมาส่งตานเอาขนมปังไปให้มันแดกแก้เบื่อก่อนเลย
มานี่ไปเฮีย
ลูกค้าเอาขนมปังมาก่อนนะ
เอ้ย
น้ำก่อนเลยฮะ
ใบคิตันน้ำคิตัน
โอเค
แยกทำน้ำก่อนคนหนึ่งเลยฮะ
ไม่ไผ่ได้เหรอวะ
โอ้โหหนอน
ได้แล้วมึงต้องเอามาเอาไม้ไผ่เนี่ย
จอรอส่งนอนรอส่งนอน
อยากได้ไผ่ฮะตอนเนี้ยรอนานแล้ว
รอส่งนอนนอนไป
อ้าวหรอ
โอ้โหหนอนอีก
เอาเรา
แว่นกูว่ามันอยากได้เกรียมๆเว้ยมึงต้องย่างเพิ่มไปอีก
อ๋อเกียมๆใช่ไหม
เออที่เป็นสีดำเนี่ยเห็นปะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่นี่ไงวิกเก็ตเนี่ยมันต้องดำแบบดำปีเลย
โหเหี้ย
เนี่ยมันมีอีกหลอดหนึ่งเห็นปะ
อ่าเออรอหนอน
เออนี่
หนอนดำหนอนดำ
เหี้ยขนมปัง
ไอ้จอไอ้จอก็
เฮ้ยหนอนสามหนอนไหม้สาม
หนอนไม้ไปมีไม้ไผ่ย่าป่ะหนอนจอ
มีไม้ไผ่อีกอันหนึ่ง ต้องสั่งเพิ่มแล้ว
หนอนเกียมสองที่ใช่ป่ะหลังที่หลังมือมีไหม
อืม
ไม้ไผ่ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
ไม้ไผ่ไม้ไผ่แล้วได้ไปแล้ว ขอสั่งไม้ไผ่เพิ่ม
อ๋อมา
โยนสกายใช่ลูกค้าจะมาแต่ไม่ทันอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยไม้ไผ่ ขาดไม้ไผ่
อ่อนว่า
ไปไม้ไผ่ไป
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอ
เอ้ย
เอ้
อ
ย
วิ
มาแล้วเฮียใครมาอีกรอบเนี้ย
โอ้ย
เฮียคนแค่ราชัน
โอดินโอดิน
เชี่ย
ติดลบว่ะ
ขา
เฮียติดลบ
โอ้ย
เฮ้ย
พอนนี้พ่อครัวเขา
เอ้ย
พนักงานดีเด่นนะฮะ
โอเค
นั่นทำไมติดลบไปเหี้ย
เราอัปเกรดเยอะไง
ไอสัตว์
เออเอาเกรดเยอะ
อ๋อ ทำไมคางมึงมีแสงวะเนี่ยไอ้จ๋อดีกว่าสุ่มแล้วเหรอจ๋อ
สุ่มแล้ว
ได้แหละ
ได้เข่าเรืองแสงเนี่ยนะ
ได้ skin blacksmith
อ๋
ของดี
อทั้งตัวเลยเหรอ
เออทั้งตัวเลย
เออว่ะเหี้ยอุ้ย
ไม่ใช่พวกมึงอีกต่อไปแล้ว
เอ้ยเชี่ย
<laughs>
นี่จอมันดำขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยแสดงว่าอยู่หน้าเตานานนะเด็กเหี้ย
ฮีทอัพด้วยก็ดีนะมันจะได้ไวตอนนี้อัพแค่ฮีทอย่างเดียวพอ
มันไม่ใช่ความไวในการสูบมันแค่แบบไฟตกช้าลงเฉย
เพิ่ม
อ๋อมันไม่ใช่ไฟเตาเหรอ
ๆมันไม่ใช่ไฟเตา
เตานี่เต็มยังอ่ะ
ยัง
เต็มแล้วฮะ
อ๋อ
เตา <laughs> เตาอัพได้อีก
อ่าสักอย่าง
อ๋อมีอัพอีกขั้นหนึ่งก็คือไฟแรงแต่ 200กว่าบาทแหละ
มันต้อง
โอ้โห
เอ้ยแล้วไอ้
ตอนนี้มีแค่150 บาท
หมดตัวเลย
แล้วไอ้อันแรกอะอัพร้านอะ
อืมอัพร้านปะล่ะ
เออ เอาดิ
อัพร้าน200ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอ้ยเก็บอยากรู้ว่าอัพร้านเป็นไงน่าจะเพิ่มโต๊ะนะน่าจะเพิ่มภาระให้กูกับตาลนะ
แค่นี้ยังไม่พาราแล้ววะนะ
<laughs> มันจะได้มีทางเดินง่ายๆเอี้ยวางโต๊ะเอียงส้นตีนเถอะไอ้เหี้ยเดิน
เนี่ย
เออ
ยากชิบหายเลย
แต่เราได้มาอีกสองคน
แม่งก็เดินยากอยู่แล้วนะ
อัพส่งของปะล่ะตอนเนี้ย
ส่งของยังไงวะ
ส่งของ
ก็ส่ง
ส่งของไว
ข้างหลังละ
พนักงานเคอรี่มาส่งไวขึ้น
เออมันจะได้แบบเมนูหมดไงเราจะได้สั่งเลย
อัพไปขั้นหนึ่งอะ
เออ
วันไหนขยายร้านแล้วก็เดี๋ยวจ้างไอ้นี่จ้างบ่อย
หัวตาลจะได้สบายอ๋อวันนี้เรามี ขนมปังแพมพูนี่น้ำอะไรวะ
น้ำ
น้ำไม้ไผ่
ไผ่
น้ำไม้ไผ่น้ำแก้วมังกรแล้วก็หางปลาข้างหลัง
อ๋อ
เออ เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
ราชัน
พี่เบิ้ม
เฮียฮงมา
พี่เบิ้ม
เฮียฮงมา
พี่เบิ้มมาเร็วอย่างไรวันเนี้ยพี่
ดูแลลูกค้าด้วยนะฮะดูแลเฮียฮงด้วยเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้
กูอีกแล้วเหรอ เฮียเฮียเฮียด้านในเลยครับเฮีย เฮียเชิญด้านในเลย อันนี้ออเดอร์เฮียนะ อันเดียวนะอันเดียว
ถั่ว ถั่วสองเหรอถั่วสอง
เออทำอันเดียวก่อนเฮียเดี๋ยวเหลืออีก
อ่า
อุ้ยเฮียรถเร็วอ่ะเฮียสงสัยเฮียจะหิวเอาขนมปังไปกินกันนะเฮีย
ขอถั่ว อ๋อถั่วเฮียนี่หว่าเอาน้ำไม้ไผ่ครับ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาหลังร้านมีอะไรอะ หลัง
ไอ้
ร้านทำอะไรอะ
ยศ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 
<laughs>
เอ้ามึงจะวิ่งไปโยนทั้งหน้าทำไมวะ
<laughs>
ขนมได้แล้วขนมได้แล้ว น้ำปั่นกูทำ
อะไรเนี่ย
ไม่ไผ่ใครเลย
น้ำปั่น
ขนมของเฮียใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเฮียกินเร็วเว้ยเฮีย
เฮ้ยน้ำปั่นได้แล้ว
ถั่วของเฮียนะ
ไม่ต้องปั่นแหละ
ถั่วของเฮีย
ปั่นคิดตันอยู่
อ๋ออ่ะต้องปั่นนี้
ค ริสตันโต๊ะใหญ่
คิดตันมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรมาเนี่ยมีโจร
โอ้
ขโมย
มีโจรด้วยเหรอ
เฮ้ยตีจอนตีจอนมันจะมาขโมยวัตถุดิบเรา
ถั่วหน้าเคาน์เตอร์นะขอถั่วหน้าเคาน์เตอร์หนึ่ง
เออ
เฮ้ยถั่วของเฮียได้ยัง
ไอ้เหี้ย
ถั่ว เอาของเฮียก่อนแล้วก็หน้าเคาน์เตอร์
กูจับโจรอยู่อะถั่วไหม้แล้ว
ไอ้ <laughs> ขอหางปลาโต๊ะใหญ่ด้วยครับ
ครับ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 
หาปลาปลากำลังย่าง
เอาถั่วก่อนเฮียเดี๋ยวเฮียทุบโต๊ะ
ถั่วไปแล้วถั่วไปแล้ว
ถั่วไปแล้วถั่วไปแล้วถั่วโยนไปแล้ว
เฮ้ยเอา
โอ้ไม่
กอบลินกอบลิน
ตัวกลางตัวกลาง
กอบลินกอบลิน
ตัวกลางตัวกลาง
เฮียโมโหไปแล้วเหรอ
ไม่
เฮียอยู่เฮียเรียบร้อยแล้วเฮียอิ่ม
เฮียแดนซ์
กูทำน้ำปั่นเดี๋ยวกูทำน้ำปั่นกูทำน้ำปั่น
เฮี ยอารมณ์ดีแล้ว
น้ำปั่นอีก
น้ำปั่นมา
น้ำปั่นมังกร
ของใครวะ
แล้วก็น้ำ ปั่นไผ่ไอ้จอนทำน้ำปั่นไผ่ใช่ไหม
ไผ่ไผ่อยู่ไผ่ไผ่ไผ่
เฮียนี่
น้ำปั่นมังกรหน้าเคาน์เตอร์
ส่งแล้วส่งแล้ว
เอ้ยอุ้ย
พอดี
หางปลาด้วยครับหางปลาหน้าเคาน์เตอร์
ทำไมตอนนี้กูกลายเป็นทำหน้าที่น็อตแล้ววะ
เฮ้ย ไอ้สลับกันอะน่าจะ เสร็จแล้วล่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทำ
เออไม่เป็นไร
วุ่นวายตรงเฮียนี่แหละไอ้สัส
<laughs>
<laughs>
เชฟแม่
พนักงานดีเด่นวันนี้ก็คือเขาอีกครั้ง
รอบหน้ามึงดูแลเฮียเลยนะน็อต
<laughs> ได้เลย
ไอ้กูไปสุ่มกัน
เฮ้ยกูจะบอกว่า
ไปสุ่มก่อน
สุ่มด้วยสุ่มด้วย
มันต้องอัปเกรดอาวุธด้วยอ่ะ
ฮะ
เออมึงอัพไปเลยพวกกูไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เอาไว้ตีโจรอ่ะเพราะว่าผักแม่งเหนื่อยมาก
เบาชิบหาย
วิได้ skin น่ะ
เออมึงอัพมึงจัดกันไปเลยข้างหลังอ่ะเดี๋ยว
อุ้ยได้ skin หนวดแดง
ไอ้แช้งเออ
<laughs> นี่หนวดแดง ไม่ได้ต่างกันเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ด้วยสีเขียวอีกแล้ว
หาง
ไอ้เหี้ยกูได้หมวกคนพื้นที่มา
<laughs> เหี้ยกูหนวดแดงว่ะสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เหมือนลุงคนนี้เลย
ไอ้มึงดูของมึงดูกูดูกูดูกู
ไอ้เหี้ยสุ่มซ้ำได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยชิต
ทำไมแว่นได้แต่ของเจ๋งๆวะ
กระดาษลิปสติกสองอันละ
ไอ้เหี้ยมัน
ซ้ำแม่งทำไม
เอ้ย
ไอ้สัส
ได้วะขายไม่ได้ด้วย
ไอ้แว่นเปิดโปร
ไอ้เหี้ย ได้ซ้
ฮะได้ซ้ำด้วยเหรอ
เอ้ยรอบหน้าจระเข้มา 44% นะ
ตัววิ่งเร็วเลยตัวเนี้ย
ำไอ้เหี้ยตัว
มันต้องการของเกียมมาเลยไอ้จอมเกียมเอาอะไรไปวะ
จี๊ด
tools อะ
ทุนคอเสร็จ
อ๋อนี่ไอ้เหี้ย hammer ไอ้สัตว์มาดิ
ต้องไปหยิบอาวุธตรงไหนวะเนี่ย
นี่ข้างในแต่ว่ามันจะให้มึงหาทำทางหายไปช่องนึงนะ
เอางั้นไม่เอา โอ้พวกมึงพกไว้เลยพวกกูคงไม่ได้เนี่ย
อืม โอ้ย
นี่ไอ้สัตว์
อย่า
ทอ
โอ้ย
โยเนี่ย come to me
พวกกู น่าจะรับปะ
อ้าว
หมวกที่แม่งเทอร์โนบีทเหรอ
เลย
เออ
เออ
เออโยนไม่แม่นอะไรเนี่ย
นี่เนี่ยได้อะไรหมวกไวกิ้ง
เออหมวกคนพื้นที่
ส่วนกูหนวดสีแดงเป็น skin อะ
มันรับว่ะเนี่ย
มาเหี้ยค้อนกูพร้อมไอ้สัตว์
กูหนวดไฟ
เนี่ย เท่จังอะ
กูได้ skin เดิมเฮีย
จริงเหรอเนี่ยนี่มีซ้ำด้วยเหรอโอ้โหเหี้ยเกิน
ดวงซวยจัดๆอ่ะ
โคตรเฮีย กูนี่ไงเฮีย
แต่เราพก hammer ได้แล้วใช่ไหม
พวกมึงพกกันเลยพวกกูพกไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวฟาดโดนลูกค้า
<laughs> ไงเชี่ยเนี่ยคอยเดินตีปะล่ะ
<laughs>
<laughs>
เฝ้าให้ยี่เดี๋ยวเฝ้า
ไอ้เหี้ยเป็นยามอะ <laughs> กูช่างมันเป็นผู้จัดการมึงเป็นยามไปแล้วเหรอ
ตีผู้จัดการแม่ง
เดินทุกอย่าง <laughs> ข้างล่างน่ะข้างบน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
จริงๆ skin กูแม่งน่าอยู่ข้างล่างมากเลย <laughs> หมดเลยครับ
เออ โอ้
เฮียพ่อครัวร้านนี้พกค้อนเว้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วก่อนหน้านี้ที่เดินมาถือไม้เท้าตัวใหญ่ๆนะมันไข่วะไม่เห็นมาเลย
มันคือราชาอัลเฟนอก
กลัววันนี้แหละ มันอาจจะสั่งทีเดียวหมดเหมาร้านเลยก็ได้นะ
ก็ตายอะไรเหี้ย
แก้วมังกรเอ้ยแก้วมังกรหมดขอสั่งก่อน
ที่แก้วมังกรหมด
เอา
เอาเชี่ยออเดอร์แรกก็หมดเลย
<laughs> ตั้มพี่บอกเลยใช่ไหมว่าให้สั่งตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ ไปได้อ่า
เฮ้ยมาแล้วเฮีย
อะไรวะ
เนี่ย
อ่ะเนี่ยมึงเลย
ได้เลยเดี๋ยวกูดูแลเอง
จอจอสั่งแก้วมังกรแก้วมังกรให้กูดี
ฝากดูแลลูกค้าตัวเฮียเหมือน
เฮียทอง มึงดูแล
สั่งมาสัก
ทอเลยว่ะ
ทองไปเลยมั้ย
ไอ้
สั่งมาสามพอ
มาเลยครับท่านโต๊ะนี้เลยฮะโต๊ะส่วนตัวไม่มีใครแน่นอน
หามังกรหามังกร
มันมีอะไรจะหมดอีกปะ
เออไม่มียังไม่มียังไม่มี
เฮ้ยอาเจกมาอาเจกอ่ะโอ้ยอาเจกขอน้ำมังกร
ไปเอาขนมให้แกกินก่อนดิ
น้ำมังกรกำลังจะมา
ก่อนแล้วแก้วมังกรแล้วทำเลยทำเลยขนมปังไหม้ได้แล้ว
เอามังกรอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่มือตัน
เอ้าเชี่ย
เอาให้เลย
ขนมปังไหม้ไปแล้วนะ
โอ้ยรับลูกค้าก่อน
โอ้ย
ตาลกูดูแลเขาเองไอ้เฮียมึงชื่ออะไรวะไอ้สัตว์
แก้วมังกรแก้วมังกรได้ละแก้วมังกรได้ละ
โยนมาโยนมา
แก้วมังกรขอเฮียก่อนเลยขอเฮียก่อนเลย
เอาไปแล้วนะ
เฮ้ยโจรมาไอ้เหี้ย
โอเค
เฮ้ยมันขโมยของไปแล้ว
ช่วยกูทีช่วยกูที
<laughs> ตีไม่โดน
เฮียขอขนมเฮียขอขนม
ขนมขนมขนมมาขนมมา
หามังกรขอคน
เฮียขนมมาแล้วเฮีย
มังกรกันมา
หามังกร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 
แล้วนะ
โอ้ยเฮียชอบมากเลยทุกคน โอ้ยโอเคกูจะได้มาช่วยตานะดี
เมื่อกี้มันขึ้นว่าดอฟคิงเลี้ยงทุกโต๊ะอ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
ดำดำดำ
เฮ้ย
เออ
ดำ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 
เฮีย
ดำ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 รออยู่ดำดำไปหนึ่งไอ้จ่อไอ้แก้วมังกรทำยัง
เออสั่ง ทำไปแล้วดิโยนไปแล้วนี่
เอา
ใช่ยอมไปแล้วเหรอ
ว่า เอ้ย
เอาเรื่องนี้หน่อย
เอาเถอะ
ของใครอันนี้
เออแว่นทำใหม่เลย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมังกรจะหมดเอาขนมปังให้มันแดก
ดำดำอยู่
ลูกค้าเยอะมากไอสัตว์ ไอเฮียเอ้ยขอน้ำมังกร อ๋อโอเค
คนไหนวะ
นั่นแหละไอผู้ชายมีหนวด
เชี่ยขนมปังกูเพิ่งสั่งมาจะหมดละ
ขนมปังขนมปัง
ขนมปังสามเอาขนมปังโหลไปกินก่อน
มาอีกแล้วโจร
ขนมปังไปหนึ่งขนมปังไปสองขนมปังไปสาม
ไอเฮียนี่แล้วกันนะ
โอ้เฮียหยิบเด้
เอ้ยไม่ทันละ โอ้ขาดทุนเลย
ติดลบ
เฮียติดลบ
โอ้โห
ลบใหญ่ยับ
<laughs>
ติดเราพออัปเกรด
เฮียมาแล้ววุ่นวายชิบหายเลย
เมื่อกี้ต้องเรียกว่าอะไรวะเลี้ยงทั้งร้านอะเท่าแก่เรียกเท่าแก่
มันเป็นพระราชา
อ๋อ
<laughs>
เท่าแก่เรียกเท่าแก่เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย70%เลยอะตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
ที่มีเขาอะ
งั้น
เด็กเฮีย
กูจะเอาเมนูเอาใจมันเลยแล้วกัน
นี่กูนึกว่าเหมือนตัวอะไรอยู่บนก้อนเมฆอัปเกรดอะไรจ๊ะ
มันเป็นที่วางอาหารแบบ
รู
สมมติเราหยิบเนื้อ
รู้เหมือนไอ้ไข่เลยไอ้70%อ่ะ
ที่วางอาหารเหรอไหน
อารมณ์แบบเอาอาหารมาวางรออะเหมือนทำรอไว้ได้
ไอ
โอ้
มันจะไม่บูด
เออ แต่เราก็ไม่เคยวางนะเราโยนมาใส่พื้นอย่างเดียวเลย
ก็ไม่รู้ว่ามีไปทำไมร้านนี้ไม่มีความอนามัยเลยฮะโยนลงพื้นอย่างเดียว
ร้านนี้ไม่มีเหลือทิ้งเว้ย
ไม่มีเหลือทิ้งมีแต่เก็บมากินนี่คือสโลแกนร้านถ้าอัปเกรดร้านนี่
รอเก็บตังค์รอบหน้าได้อะ
อยากรู้ว่าอัปเกรดร้าน
เผื่อพวกกูจะสบายขึ้น
กูว่านะตาลถ้าอัปเกรดร้านนะลูกค้าจะเพิ่มมา3
แม่
จาก
เราต้องจ้างคนรับเมนูหน้าร้าน
จากลูกค้า2แบบจะเป็น3แบบแน่ๆเลย
พวกเราก็ต้องเสิร์ฟอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย
ตาซื้ออะไร
ชุดเลย
ซื้อได้แล้วเหรอซื้อเร็วจังโอ้คนนี้ได้โบนัสนี่หว่าไอ้เหี้ย
สี่
ตามมันได้โบนัสตลอด
เชี่ยพนักงานดีเด่นก็เงี้ยทำงานไม่ลาไม่ขาดไม่สาย
ไม่อยาก ไม่อยากดีเด่นเลยไอ้สัส
<laughs> ไม่ลาไม่ขาดไม่สายนะคนเนี้ยเอาไว้มัน
เหี้ย
เยี่ยงอย่างนะทุกคนนะ
อ๋อนี่ไงน็อตวางไว้แบบนี้
โอ้ ก็ดีมั้งแต่จริงๆอ่ะกูอยากให้มันวางอาหารตรงนี้เว้ยไอ้ตรงรับออเดอร์เนี่ยคือแบบพวกมึงเสร็จก็เอามาวางไว้กูจะได้หยิบแล้วก็ไปเสิร์ฟเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ระบบโยน
<laughs> เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยสัตว์ระบบโยนแล้วแบบอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาละวันที่7แล้วนะ
เฮ้ยกูพร้อมละ
ลูกค้าน่าจะเยอะกว่าเดิม น้ำมันแก้วมังกร
โอ้ย
เนี่ยน้ำเหี้ย
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
โอ้ยไม่ได้เร็วจังอะร้านเนี่ยแม่
ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยมันจืดอย่างเงี้ย
น้ำแข็งละลายหมดเลยเหี้ย
จอมใส่หมวกควยแหละ
ว่าออเดอร์ออก ออเดอร์ออกเร็วเราก็จะไม่มีปัญหาเลย
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮียเท่าแก่มา
อ่า ทำไก่มาแล้ว
กูเอง
แล้วแก้วมังกรเหรอ
แก้วมังกรวางแล้ววางที่เดียวที่โต๊ะแล้ว
เฮียกูรับเท่าแก่เอง
ไอ้แว่นปั่นยังอ่ะยังไม่ปั่น
อย่า
<laughs> เอาไปปั่นดิ
ปั๊บ
เท่าแก่วันนี้ชื่อง่ายดีเว้ย เท่าแก่ของหางปลา
มันคือหางมังกรนะเว้ยเอาจริงก็
เหรอ
เออ
เหมือนปลาเลย
หามังกรสอง
ก็ว่าทำไมมันยาว
ไอ้เหี้ยเอ็กเอสกิโมมา
ๆอ๋อเอสกิโมนี่เองได้หางมังกรแล้วโยนมาให้กูเลยนะตรงเท่าแก่
โยนไปแล้วหนึ่ง
อ่าน็อต
โอเค เท่าแก่
เดี๋ยวไปอีกอันหนึ่ง
แว่นโยนที่อะไรนะ <laughs>
กูดูแลเท่าแก่
ไหนอ่ะอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
แว่นเดินไปสั่งหางเลย
สั่งอยู่สั่งแล้ว รอมาส่ง
พระราชาขอหาง
หางย่างอยู่
โยนไม้พระราชาเลย
เฮ้ยเฮียนี่กิน <laughs> แก้วมังกรดิบๆเหรอ
แก้วมังกรนี่แก้วมังกรคุก
ทำไมเก็บหางไม่ได้วะขี้เฉีย
โอ้ย
ฮึบ พระราชาขอมังกรอีก
ขนมปังไปไหนอะไม่มีอะขนมปังหมดเหรอ
กูเพิ่งหยิบ
ไม่มี
กูใส่
เห็ดเห็ดเห็ด
ขนมปังมีแต่เห็ด
ไปแล้วตาล ขอหามังกร
หามังกรย่างอยู่
ใครวะ
เห็ดปีสอง
เอ็ม ที่อะไม่รู้ตัวไหนแล้วไอ้สัตว์
หามังกรไปแล้ว
ครับ
มังกรเสร็จแล้วโยน
ฮะ
โอ้ยโยนใส่กูอยู่แล้ว
เฮ้ยมันมาโยนตรงนี้
ไอ้เหี้ย
โอเค โอเคโอเค
โอ้โหลูกค้าเต็มเลย
สั่งของเพิ่มอยู่นะสั่งเห็ดเพิ่มอยู่
โอเคพระราชาเรียบร้อย เยี่ยมเลยสบายแล้ว
โยนเห็ดไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ลูกค้าเชิญอย่างนี้นะลูกค้า เฮ้ยแล้วเห็ด
โอ้ย
แก้วมังกรปั่น
อยู่ไหนดิ <laughs> คนไหนคนไหนตัน
เห็ดโยนไปแล้วเห็ดโยนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคนไหนไม่รู้ดูเชื่อเอานะ
อันนี้นั่นถูกต้องสวย
ไอ้เหี้ยเยอะไปหมด
เดี๋ยวต้องมาดู
แล้วใครออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปน้ำปั่นน้ำปั่นน้ำปั่น
โอ้
น้ำปั่นไป
เออไอ
ไอ้เหี้ยเห็ดทำมาเกินนะ
โยนแก้วมังกรหมด น้ำปั่นวางที่โต๊ะนะน้ำปั่นวางที่โต๊ะ
เออเออ
แก้วมา หามังกรไป
มังกรย่างยัง
ย่างไปแล้วส่งไปแล้ว
โอเค
แล้วก็เห็ดของอันนี้
เห็ดไหนอะเห็ด
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยสัตว์
วิ
มาอีกแล้ว
โอ้ย Necromancer
เฮ้ยบะ มาเร็ว
เจอดูอิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย มาซิล
ขยันมาด้วยนะไอ้สัตว์
โอเคได้อยู่ โอ้ยคนนี้เขาแบกจริงอะ
แม่